football premierleague ในไทยเปลี่ยนมือแพงแค่ไหนดูได้ที่ไหนและใครเป็นคนได้ และตอนนี้ราคาของ football premierleague ในฤดูกาลหน้าได้ออกมาแล้ว แล้วเราสามารถรับชมได้ทางช่องทางไหนบ้าง ติดตามได้ที่ท้ายคลิป เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจมาก เพราะลิขสิทธิ์การถ่ายทอด football ในไทย ได้มีการเปลี่ยนมือจาก True Vision เป็นบริษัทจัสมินอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด เพราะมีการทำหนังสือแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์ แห่งประเทศไทย ว่าพวกเขานี่แหละคือคนที่ถือลิขสิทธิ์การถ่ายทอด premierleague และ เอฟ เอ คัพของเกาะอังกฤษรายใหม่ บริษัทจัสมินอินเตอร์เนชั่นแนลหรือ เจ เอ เอส คือใคร ทำไมถึงได้มาเป็นเจ้าของ premierleague รายใหม่ โดยบริษัทนี้หลายคนคงไม่คุ้น แต่ถ้าหากพูดถึง T-Broadband ทุกคนคงจะคุ้นหูกันอยู่บ้าง และที่สำคัญบริษัทนี้ได้ถือสิทธิ์ของ เอช บี โอ ซึ่งเป็นเครือข่ายของช่องภาพยนตร์ซีรีส์ที่โด่งดังมากในสหรัฐอเมริกา ส่วนสายกีฬาในตอนนี้เขาก็ถือลีกสูงสุดของประเทศเนเธอร์แลนด์ โดยให้บริการผ่านทางช่องกีฬาอย่าง T-Broadband Sport วัน แล้วลิขสิทธิ์นี้คุ้มครองอะไรบ้าง ทรูยังได้ถ่ายทอดอยู่ไหม ลิขสิทธิ์ premierleague ที่ เจ เอ เอส ได้ถือในครั้งนี้ เป็นลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดของ football premierleague และ เอฟ เอ คัพในเกาะอังกฤษ ทั้งบนอินเทอร์เน็ตและดิจิตอลทีวี บริษัทนี้จะเป็นคนถือครองเองทั้งหมด รวมถึงคลิปวิดีโอสั้นและไฮไลท์ต่างๆ ก็เป็นของบริษัทนี้ด้วยเช่นกัน ลิขสิทธิ์นี้จะมีอยู่ทั้งหมด สอง ออปชั่น ก็คือออปชั่นแรกเป็นการถ่ายทอด สาม ฤดูกาล ก็คือถ่ายทอดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า จนถึง สองพันยี่สิบแปด และออปชั่นที่ สอง หก ฤดูกาล ก็คือตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า ยาวไปถึง สองพันสามสิบเอ็ด โดยหากเป็นออปชั่น หก ฤดูกาลนี้ ทาง เอฟ เอ พี แอล ต้องพิจารณาการให้สิทธิ์และแจ้งกับทางบริษัท เจ เอ เอส ให้รับทราบเป็นลายลักษณ์อักษรในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ก็เป็นที่แน่นอนแล้วว่า สาม ฤดูกาลต่อจากนี้ บริษัทนี้จะเป็นคนถ่ายทอดสดเองทั้งหมด แต่ถ้าเขาจะถ่ายทอด หก ฤดูกาลจริงๆ ทุกคนก็จะได้ทราบในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นี่เอง คราวนี้มาต่อกันที่เราสามารถดูได้ที่ทางช่องทางไหนบ้าง สำหรับการถ่ายทอด premierleague หลังจากลิขสิทธิ์ถูกเปลี่ยนมือ แน่นอนว่าเจ้าของอย่าง T-Broadband หรือบริษัท เจ เอ เอส นั้นจะต้องเป็นช่องทางหลักในการรับชม แต่ก็ไม่แน่เขาอาจจะผูกพันธมิตรกับ เอ เอส เค หรือเราอาจจะได้เห็น football premierleague ในฟรีทีวีก็ได้ แต่ตอนนี้เป็นที่แน่นอนแล้วสำหรับการดู premierleague ใน หก ฤดูกาลต่อไป ว่าบริษัท เจ เอ เอส นั้นจะเป็นคนที่ดูแลลิขสิทธิ์เองทั้งหมด และทางเจ้าของลิขสิทธิ์ได้ออกมายืนยันแล้วว่าราคาจะไม่เกิน สี่ร้อย บาทต่อเดือน และสามารถชมได้ที่โมโนแม็กแล้วมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่เราจะได้รับชม premierleague ในฟรีทีวีผ่านทางช่องโมโน ยี่สิบเก้า ถ้าคุณชอบเรื่องราวเหล่านี้กดติดตามและกดถูกใจพวกเราด้วย